สวัสดีครับเพื่อนๆผม เขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็มา คุยกันในเรื่องชะอมนะครับผมก็เห็นมีนาๆหลายๆท่านยังสับสนอยู่ว่าชะอม หนามน้อยหนามเยอะ เป็นแบบไหนไม่มีหนามเลยเป็นแบบไหนนะผมแต่ไม่มีหนามเลยผมไม่ได้เอามานะครับผมเพราะว่ามันผมเคยลองไปซื้อกินแล้วคือมันไม่อร่อยมัน ไม่มีกลิ่นนะครับผมเพราะคนเรา รูปรสกลิ่นเสียงนะมันต้องครบกินชะอมก็ต้องเอากลิ่นชะอมใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปกิน ชะอมแล้วกลิ่นชะอมไม่มีเลยเหมือนไปกินหญ้ากินอะไรมันก็ไม่อร่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาว่าในเรื่องของหนาม ครับผม บางคนก็ว่า ซื้อพันธุ์หนามน้อยมาแต่ทำไมถึงมีหนาม เยอะ ก็คือ ชะอมเอาง่ายๆเลยครับชะอมหนามน้อยหนามเยอะมันมีหนามเหมือนกันครับผมเดี๋ยวจะให้ดูง่ายๆนี่ครับ แบบเนี้ย นะครับมันก็มีหนาม อย่างนี้เนี่ยครับมันก็มีหนามแต่หนามเขาก็ยังเล็กอยู่ยังสั้นอยู่นะครับผม อันนี้คือเราก็สามารถตัดได้แล้ว คือบางคนว่า ตัดอย่างเงี้ยผมสามารถตัดได้แล้วคือหนามไม่ใช่ว่าหนามน้อยนะครับคือหนามเขายังอ่อนอยู่ หนามยังอ่อนมันก็เลยดูเล็กๆมันไม่ค่อยแทงเท่าไหร่นะครับผมแต่คือ พันธุ์ไม่มีหนามเลยคือเขาก็จะไม่มีหนามเลยนะครับผมแต่ถ้าพันธุ์มีหนามคือเขาจะหนามน้อยผมว่ามันก็ไม่น้อยหรอกเพราะว่าบางกิ่งคือมันก็อ่อนก็อาจจะมีหนามเนี่ยผมจะให้ดู เนี่ย อ่อนนะครับผมกิ่งก็ยังอ่อนอยู่แต่ก็ยังมีหนามนะครับ บางกิ่งก็มีหนามเยอะบางกิ่งก็มีหนามน้อยอย่างนี้เลยเนี่ยอ่อนๆอย่างขนาดเนี้ยใหญ่ๆใช่ไหมก็ยังมีหนาม นานาเพื่อนๆพี่ๆอย่าไปสับสนว่าโอ้ยมันหนามน้อยหนามน้อยจริงๆมันมีหนามหมดแล้วครับอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยไม่ค่อยมีหนามเลย พันธุ์เดียวกันเลยที่ผมซื้อมานะครับผมพันธุ์เดียวกัน มันอยู่ที่เอาง่ายๆคือมันอยู่ที่ต้นที่ต้นพันธุ์เขาว่าเขาจะออกมาแบบไหนนะผมอย่างต้นหนึ่งอ่ะเนี่ยเขาก็จะมีหนามบ้างไม่มีหนามบ้างนะครับ เนี่ยก็มีหนามน้อยบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเป็นแก่ถ้ากิ่งค่อนข้างที่จะแก่เลยหนามเขาจะใหญ่ คือแก่กิ่งเขาเริ่มแก่แล้วเนี่ยเขาจะมีหนามที่ยาวและใหญ่และแข็ง เนี่ยครับ โทษนี่ครับเนี่ยเห็นไหม หนามเขาจะแข็ง อย่างเงี้ยหนามเขาก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับก็เริ่มแข็งนิดๆแล้ว นะครับประมาณนี้ครับนาๆเนาะ ก็คือ หนามน้อยหนามเยอะมีหนามเหมือนกันครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรมากมายคือแต่มันจะมีพันธุ์ที่ว่ามันเป็นพันธุ์ดกยอดใหญ่อันนั้นใช่คืออย่างเป็นพวก อย่างของพวกปลาจีนอย่างเงี้ยพันธุ์ไม้แคทไม่เคสไม่ใช่ไม้แคทไม่เคสอย่างเงี้ยคือเขายอดจะดกหน่อยอวบหน่อยใหญ่หน่อยแต่ถ้าเป็นชะอมเนี่ยอย่าง เนี่ยอันเนี้ยไม่มีหนามเลยเนี่ยครับเนี่ยรูปเนี่ยผมรูปขึ้นรูปเนี่ยรูปได้เลยเนี่ยหนามไม่มีเลย แต่กิ่งอื่นนะมีหนามต้นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะให้ดู ไหนนอ อุ๊ยเนี่ยนี่ก็มีหนามเนี่ยเพื่อนๆนะครับ มีหนาม เหมือนกันครับ ไปซีเรียสนี่ก็หนามนี่ เนี่ย โอ้เกาะเสื้อเกาะเสื้อ ก็ยังไงก็ ลองหาดูพันธุ์ดูครับที่ว่าหาอย่างเดียวคือพันธุ์ที่ยอดดกคือเพราะยังไงเราตัดชะอมเราต้องใส่ถุงมืออยู่แล้วไม่ใส่ถุงมือ โดนทิ่มแน่นอนครับผมรับประกันได้เลย นะครับ ก็ที่ผม เอาชะอมมานี่ก็เป็นพันธุ์ไม้เคล็ดจากปาจีน่าจะปาจีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ค่อนข้างที่จะหนึ่ง โตไว อันนี้ก็ปลูกมา2 เดือนกว่า3 เดือนไม่สามไม่สามสองสองเดือน3 เดือน3 เดือนก็ได้เริ่มตัดยอดแล้ว ผมก็จะเอาไว้ประมาณ หน้าอกครับประมาณหน้าอกเพราะว่าผมก็ขี้เกียจก้มไงบางคนเอาแบบประมาณหัวเข่าอย่างเงี้ยก็ได้เอวก็ได้แต่หัวเข่านี่ผมขี้เกียจก้มเก็บ ก้มตัดครับผมก็เอาสูงๆหน่อย แล้วผมเดี๋ยวพอถึง ได้เวลาทำเสาผมก็ตัดให้สั้นหน่อยแค่นั้นเองให้มันลงเตี้ยหน่อยแค่นั้นเองไม่ต้องไปถึงติดโคน บางคนบางที่ก็ส่วนใหญ่เขาอาจจะทำงั้นแต่ผมไม่ทำผมก็ทำแบบแนวของผมเองนะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เนี่ยครับ เนี่ยขนาดอ่อนๆเนี้ยหนามก็ยังมีเยอะเนี่ยครับ ชะอมถ้าพันถ้าเป็นชะอมที่มีหนามยังไงเขาก็มีหนามครับผมมันเป็นบางกิ่งที่หนามน้อยหนามเยอะอันนี้เรา เลือกไม่ได้การันตีไม่ได้ ว่าจะเอาแบบ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอันเนี้ยไม่ค่อยมีหนามเลย เนี่ยมีนิดเดียว เรามาดูกิ่งนี้ เนี่ยครับผม หนามบานเลยเนี่ยครับ เนี่ยให้ดูแค่นี้แหละพี่เพื่อนครับนานาเพื่อนๆพี่ๆเนาะ ก็ ประมาณนี้ก็ยังไงก็หาเลือกดูที่เรา พอใจนะผมว่าเราอยากจะได้พันธุ์ไหนแบบไหนอะไรยังไงแต่ถ้าไร้หนามก็มีก็ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีกลิ่นมันจะไม่ค่อยหอม พันธุ์มีหนามจะหอมกว่าหนามน้อยหนามเยอะยังไงก็มีหนามนะผมหนามน้อยมันก็ไม่ได้น้อยซะว่าแบบกิ่งหนึ่งยอดหนึ่งจะมีสักสองสามหนามสี่หนามมันก็ไม่ใช่นะผมมันอยู่ที่ต้นไม้เขาด้วยว่าเขาจะ โตออกมาแบบไหนถ้าเขาจะกิ่งเขาจะออกมาแบบไหนอะไรไงคือเราไปห้ามไม่ได้ธรรมชาติเขาเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็คือมา ลงให้ดูครับผม เผื่อท่านนาๆคนไหนยังเลือกซื้อไม่รู้ว่าจะเอาชมพันธุ์ไหนดีอะไรดีเนาะ ก็เรื่องหนามมันก็เป็นเรื่องที่ พูดยากนะครับผม พูดยากนะเรื่องหนามจะเอาหนามน้อยน้อยมันก็ ธรรมชาติอะของชะอมเขาว่าเขาก็ต้องมีหนามเนาะพันธุ์เขา โอเคครับเพื่อนๆนะพี่ๆก็ยังไงก็ วันนี้ก็มาลงคลิปให้ดูเกี่ยวกับชะอมมีหนามไม่มีหนาม หนามน้อยหนามเยอะนะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าได้ ข้อมูลอะไรที่มันดีๆก็ผมก็ดีใจนะครับผมที่ว่าได้แบ่งปันความรู้แบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆมันไม่ใช่ความรู้ก็เหมือนว่า เขาเรียกว่าอะไรอะประสบการณ์ครับผมประสบการณ์ที่เราทำเราปลูกอะไรเงี้ยถ้ามันมีประโยชน์กับคนอื่นผมก็โอเค ทำคลิปก็ ดีใจด้วยที่ว่าสามารถทำให้พี่ๆน้าๆหลายๆท่าน เลือกตัดสินใจซื้อได้นะครับผมก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ